สวัสดีค่ะ พบกับMonthly Talk นะคะ by บล.ฟิลลิปนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2563 นะคะ ในครั้งนี้เราอาจจะจัดแตกต่างจากครั้งก่อนๆนะคะ ทุกครั้งเนี่ยเราจะจัด เป็น Facebook Live นะคะ แต่ในครั้งนี้เราอาจเป็นคลิปนะคะ ด้วยสถานการณ์ของโควิด -19 นะคะทำให้หลายๆอย่างเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกนะคะ แต่ว่าก็ยังไงก็ตามเนี่ยสำหรับ ท่านนักลงทุนทุกท่านนะคะที่เข้ามาฟังตัวคลิปเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ ถึงไม่ได้เป็น Facebook Live สด แต่ว่าคำถามเนี่ยยังตอบให้ได้นะคะผ่านทางช่องทาง Facebook นะคะทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปเนี่ยสามารถส่ง message เข้ามาใน Messenger ของ Facebook ได้นะคะแล้วก็นักวิเคราะห์ของเราเนี่ย ก็จะตอบให้นะคะหรือว่าจะใส่เข้ามาในคอมเมนต์ข้างใต้สำหรับตัวคลิปก็ได้นะคะนักวิเคราะห์เราก็จะเข้าไปช่วยตอบให้นะคะสำหรับคำถามของหุ้นนะคะหรือรวมถึงภาพรวมนะคะ สำหรับใน เดือนเมษายนนี้นะคะก็ ต้องบอกว่าขอย้อนภาพกลับไปสำหรับในส่วนของภาพตลาดที่เกิดขึ้นนะคะในช่วง เดือน มีนาคมที่ผ่านมานะคะก็จะเห็นว่าจริงๆถ้าย้อนไปภาพนี้เนี่ยเห็นตั้งแต่ช่วงต้นปีมาเลยนะคะในช่วงของมกราเนี่ยก็ลงนะคะตลาดแต่ว่าไม่ได้ลงเยอะมากเท่าไหร่ในช่วงเดือนกุมภาเนี่ยก็ถือว่ามีความพยายามจะทรงตัวแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวนะคะก็ลงมาค่อนข้างลึกในช่วงปลายเดือนนะคะมีนาเนี่ยต่อเนื่องจากกุมภาเนี่ยก็ถือว่าย่อตัวลงมาค่อนข้างลึกทีเดียวนะคะอันนี้ก็ถือว่าทำโลของปีนะคะ ที่ประมาณ960 อันนี้เป็นเส้นกราฟที่ลากด้วยมือนะคะตัวเลขอาจจะไม่ได้ exact มากนะคะแต่ที่โลลงไปต่ำสุดเนี่ยประมาณ969 จุดนะคะก็ลงมาร่วมๆ30 จุดจากจุดหายของเดือนนะคะประมาณ 1,400 นะคะตัวเลขกลมๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าปรับลงมาค่อนข้างเยอะแต่ในช่วง2สัปดาห์สุดท้ายของเดือนเนี่ยมีการดีดกลับขึ้นมาบ้างนะคะก็ได้เห็นประมาณแถวๆ 1,100 กว่าๆให้ชื่นใจอยู่บ้างนะคะแต่ว่าภาพโดยรวมแล้วถือว่ายังคงมีแรงกดดันในเชิงลบอยู่นะคะสำหรับตัวตลาดหุ้นไทยนะคะถ้าไปลองสำรวจดูนะคะว่าตลาดหุ้นเนี่ยในรอบเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย มี sector ไหนที่ดูperform ดีกว่าตลาดหุ้นบ้างนะคะก็ไม่น่าแปลกใจนะคะสำหรับ รายชื่อของ sector นะคะก็จะมีพวก commerce นะคะ ICT นะคะอย่าง commerce ก็ ตลาดเนี่ยลบไปประมาณ 16-17% นะคะสำหรับเดือน มีนาคม commerce เนี่ยอย่างเป็นรายตัวเนี่ย BJC เนี่ยบวกไป 10% นะคะ Makro เนี่ยลบเหมือนกันแต่ลบน้อยลบแค่ 0.75% นะคะ CPO CRC เนี่ยอาจจะลบมากหน่อยแต่ก็ยังต่ำกว่าตลาดที่ลบประมาณ 7-11% แต่ตลาดลบไป 16-17% ICT ก็เหมือนกันนะคะบวกสวนตลาดไปนะคะ DTAC บวกไป 11% นะคะ Jazz บวกไปประมาณเปอร์เซ็นต์กว่าๆ True กับ Advance เนี่ยAdvance บวกประมาณ 0.5 นิดหน่อยนะคะ True เนี่ยลบ 5 แต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าดีกว่าตลาดอีก sector หนึ่งที่ค่อนข้างดีกว่าตลาดนะคะก็จะเป็นตัว Conmat นะคะตัว Construction Material เนี่ยนำโดยตัว ตัวปูนใหญ่นะคะก็บวกสวนตลาดขึ้นมานะคะบวกไปประมาณ 4% กว่าๆนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ sector ที่ดู perform ได้ดีกว่าตลาดในรอบเดือนที่ผ่านมานะคะสำหรับเดือนนี้เมษายนนะคะที่จะเข้ามาเนี่ยจะเป็นอย่างไรสำหรับภาพตลาดนะคะต้องบอกว่าก็ยังคงอิงอยู่กับ factor เดิมนะคะเพราะว่าตอนนี้เรามองในเรื่องของประเด็นโควิด -19 เนี่ยน่าจะเป็นตัวกำหนดเลยนะคะสำหรับทิศทางของตลาดตัวพัฒนาการของโควิด -19 ทั้งในและนอกประเทศเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดสำคัญว่าทิศทางของตลาดเนี่ยจะไปในทางไหนนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นในภาพของโลกทั่วโลกแล้วเนี่ย ตัวเลขของจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยก็พุ่งขึ้นทุกวันนะคะตอนนี้เนี่ย ก็จะประมาณ8แสนกว่าๆแล้วนะคะสำหรับผู้ติดเชื้อทั่วโลกนะคะซึ่งก็มีความเป็นไปได้มากว่าเราจะเดินหน้าเข้าไปหาตัวเลข1ล้านคนนะคะที่มีผู้ติดเชื้อทั่วโลกได้ ไม่ยากนักนะคะแล้วก็อาจจะเห็นได้ในสัปดาห์นี้ด้วยซ้ำนะคะ ในส่วนของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็อยู่ระดับประมาณสัก 40,000 กว่ารายนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ตัวที่มีอาการค่อนข้างหนักนะคะก็ยังเป็นสหรัฐอเมริกานะคะตอนนี้มีผู้ติดเชื้อเนี่ยมากที่สุดในโลกนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทาง White House นะคะหรือว่าทำเนียบขาวเนี่ยได้ออกตัว report นะคะออกมาประมาณการนะคะว่ากำลังจะเดินหน้าเข้าสู่จุด peak ของสถานการณ์ในช่วง 2-3 สัปดาห์ข้างหน้านี้แล้วนะคะแล้วก็จะทำให้มีผู้ติดเชื้อของสหรัฐเนี่ย 1-240,000 คนเป็นไปได้ที่จะติดเชื้อในรอบนี้นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างสูงมากทีเดียวนะคะก็ค่อนข้างทำให้นักวิเคราะห์นักลงทุนในตลาดเนี่ยมีความวิตกกังวลค่อนข้างเยอะสถานการณ์ในสหภาพยุโรปเองนะเช่นเดียวกันนะคะมีภาวะค่อนข้างที่จะหนักหน่วงนะคะมีผู้เสียชีวิตต่อวันนะคะ เป็นพันเกือบพันรายนะคะในอิตาลีแล้วก็สเปนนะคะส่วนที่ดีขึ้นชัดเจนนะคะก็คือในส่วนของประเทศจีนนั่นเองนะคะสถานการณ์ดีขึ้นมากไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อนะคะในรอบหลายๆวันเนี่ยก็ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากจนทำให้ทางการจีนเนี่ยมีกำหนดการเปิดเมืองอู่ฮั่นนะคะวันที่8เมษายนนี้นะคะตัวเลขเศรษฐกิจนะคะในช่วง เดือนมีนาคมที่ผ่านมาออกมาค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตลาดนะคะในเรื่องของดัชนี การผลิตนะคะภาคการผลิตอุตสาหกรรมที่ทำ survey ออกมานะคะตัว PMI เนี่ยออกมาดีกว่าตลาดคาดแล้วก็เกินเกณฑ์ที่50ไปเล็กน้อยนะคะตรงนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะในส่วนของ รอบโลกเนี่ยก็ต้องบอกว่าทุกคนจับตามองนะคะสำหรับ กราฟของการพุ่งขึ้นของผู้ติดเชื้อนะคะจะเห็นว่ามีแยกออกเป็น2กลุ่มชัดเจนนะคะกลุ่มที่ สามารถที่จะ control ตัวโรคได้ค่อนข้างที่จะดีกับกลุ่มที่ยังมีอาการหนักก็เป็นเส้นสีแดงทั้งหมดนะคะอย่างที่บอกคือสหรัฐสเปน ฝรั่งเศส UK นะคะก็ถือว่ากลุ่มที่ตัวกราฟนี้โชว์นี้ก็คือกำลังมุ่งเข้าสู่ภาพที่จะเบรกตัวในส่วนของจีนซึ่งเป็นตัวต้นกำเนิดของปัญหาไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่ากราฟของจีนเนี่ยนิ่งไปค่อนข้างนานแล้วนะคะตัวพัฒนาการของโรคนะคะแล้วก็การควบคุมเนี่ยจีนกับเกาหลีใต้เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะหลังจากเบรกตัวผู้ติดเชื้อ100คนแรกขึ้นมาเนี่ยเกาหลีใต้กับจีนใช้เวลาไม่ถึง1เดือนนะคะในการทำให้ตัวเส้น ผู้ติดเชื้อเนี่ยเข้าสู่แนวที่ค่อนข้างมีเสถียรภาพนะคะคือค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะส่วนของสิงคโปร์ฮ่องกงญี่ปุ่นเองเนี่ยอยู่ในโซนล่างนะคะแต่ก็ยังมีอัตราการเร่งเพิ่มขึ้นเหมือนกันแต่ก็ค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับโซนที่เป็นสีแดงข้างบนนะคะสำหรับของไทยเราเองนะคะต้องบอกว่า เราก็พยายามเข้ามาควบคุมนะคะแต่ก็เห็นว่าทรงของกราฟของเราจำนวนผู้ติดเชื้อก็ยังอยู่ในแนวที่เป็นขาขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะคะถึงแม้ว่าต่อวันเราจะเพิ่มกันระดับร้อยต้นๆนะคะแต่ว่าก็ถือว่ายังมีอาการที่ควรจะต้องจับตามองใกล้ชิดนะคะคาดว่าในเดือนเมษายนนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดตัดสินเลยทีเดียวนะคะว่าการควบคุมของโรคนะคะที่เราออกมาตรการมา บางส่วนแล้วเนี่ย ทำแล้วสำเร็จผลมากน้อยแค่ไหนนะคะจากการใช้ตัวพรกฉุกเฉินนะคะซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าสถานการณ์ถ้ายังคงมีการเพิ่มขึ้นแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยเป็นไปได้ว่าในเดือนเมษายนนี้เนี่ยจะเห็นเรื่องของการบังคับใช้ที่มีความเข้มข้นมากขึ้นนะคะก็อาจจะมีเรื่องของการเคอร์ฟิวนะคะในกรุงเทพหรือว่าเรื่องของการยุติการเดินรถหรือว่าการขนส่งสาธารณะเพื่อควบคุมโรคนะคะอันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นสถานการณ์ที่เราน่าจะได้เจอนะคะในช่วงเดือนเมษายนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคงต้องจับตาใกล้ชิดตัวมาตรการรับมือนะคะเราทำไปแล้วหลายส่วนนะคะเรื่องของ ตัวการลดดอกเบี้ยนะคะซึ่งตอนนี้ตัวกนง.เนี่ยลดลงมาอยู่ที่ 0.75% นะคะโอกาสที่จะเห็นการลดต่อเรามองว่ามีความเป็นไปได้ถึงแม้ว่าการประชุมครั้งล่าสุดจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นในไตรมาส 2 นี้เนี่ยการประชุมที่ยังเหลืออยู่ก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีการลดนะคะขึ้นอยู่กับพัฒนาการของสถานการณ์ในไทยนะคะตัวมาตรการภาครัฐต่างๆที่ออกมาช่วยบรรเทาผลกระทบคาดว่าจะได้เห็นเพิ่มเติมนะคะจากปัจจุบันที่มีเรื่องของเงินช่วยเหลือนะคะ 5,000 บาท 3 เดือนนะคะการผ่อนธนาคารพาณิชย์ต่างๆช่วยผ่อนปลนในเรื่องของการชำระหนี้ให้กับ ตัวประชาชนไทยนะคะที่ได้รับผลกระทบเดือดร้อนนะคะเรื่องของการคืนค่าประกันมิเตอร์หรือว่าน้ำไฟที่ทำไปแล้วนะคะก็คงมีมาตรการใหม่ออกมาช่วยนะคะในส่วนของตลาดทุนนะคะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะว่า มีส่วนที่มีมาตรการที่ออกมารองรับด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็คือในเรื่องของตัว SSF นะคะซึ่งก็ effective แล้วนะคะในวันนี้นะคะที่ ตัว ที่ออกมาเพื่อจะช่วยให้มี scheme คล้ายๆ LTF นะคะออกมาซื้อกองทุนนะคะเพื่อรับสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่จะมีเรื่องของกำหนดสัดส่วนในการลงทุนในหุ้นมากกว่า 65% ขึ้นไปนะคะแล้วก็มีบลจ.ที่เตรียมออกกองแล้วนะคะอยู่ถึง17กองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะเข้ามาทำให้กลุ่มสถาบันเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นหลักในเดือนนี้นะคะหรือว่าในอีกช่วงอีก 2-3 เดือนข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นธีมหลักของนักลงทุนในช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่าภาพเดือนเมษายนเนี่ยจะเป็นจุดวัดใจของตัวสถานการณ์โควิด -19 เพราะฉะนั้นอาจจะเห็นความผันผวนที่ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเราให้กรอบที่กว้างนะคะ910 ถึง 1,200 จุดนะคะดูกรอบฟังดูกรอบมันก็ดูค่อนข้างจะกว้างแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าห่างกัน 200-300 จุดนี้เนี่ยเห็นกันเกือบทุกวันในช่วงก่อนหน้านี้ที่สถานการณ์ค่อนข้างเข้มข้นนะคะวันหนึ่งลบกัน 70 80 100 จุดก็มีให้เห็นนะคะดีดตัวขึ้นที 70-80 จุดก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความผันผวนจะมีค่อนข้างมากนะคะธีมเด่นในเรื่องของการลงทุนเนี่ยอาจจะต้อง เน้นในเรื่องของการเก็งกำไรในส่วนของธีมที่ค่อนข้างชัดเจนที่ได้ประโยชน์จาก ตัวสถานการณ์โควิดนะคะอย่างที่บอกไปในช่วงต้นนะคะพวกค้าปลีกพวกสื่อสารยังได้ประโยชน์อยู่นะคะอาหารนะคะก็ยังมองว่าได้ประโยชน์รวมไปถึงในเรื่องของ SSF นะคะงั้นถ้าออกกองมาแล้ว Success เนี่ยก็จะมีเรื่องของหุ้นเป้าหมายที่กลุ่มพวกนี้จะเข้ามาสะสมกันนะคะเพราะราคาหุ้นหลายๆตัวเนี่ยพื้นฐานดีแต่ลงมาราคาลงมาเยอะมากแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสของ พวกตัว Fund Manager ที่ออกกองพวกนี้ในการเข้ามาสะสมหุ้นพวกนี้นะคะที่ลงมาเยอะ character ต่างๆที่เขาชอบนะคะแล้วก็ออกเป็นนโยบายออกมาเนี่ยก็หนีไม่พ้นหุ้นพื้นฐานดีนะคะที่มีการเติบโตมั่นคงนะคะมีปันผลสวยๆนะคะตรงนี้น่าจะได้รับประโยชน์นะคะเดี๋ยวลองมาดูทางฝั่งพื้นฐานของเรานะคะว่าเราเลือกหุ้นอะไรที่เข้ากับธีมมาบ้างนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับก็เดือนนี้ค่อนข้างหนักนะครับเพราะว่า พอต้นเดือนเนี่ยเหมือนกับเรามีผลกระทบจากโควิด -19 นี่ค่อนข้างชัดเจนนะครับมันก็หุ้นตอนแรกๆเนี่ยจริงๆแล้ว ช่วงแรกนี่จะเป็นช่วงที่ยุ่งมาก คือตลาดแยกแยะไม่ออกเลยครับขายหมดหุ้นตัวไหน ได้รับผลกระทบเชิงบวกหรือว่าได้ผลดีนะครับไม่โดนผลกระทบจากโควิด -19 ก็ลงครับ ผมว่าประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ2อาทิตย์ที่ผ่านมาตลาดเริ่มมีสตินะครับเราก็จะเห็นหุ้นบางตัวที่เริ่มที่จะค่อนข้างนิ่งไม่ค่อยสวิงนะครับหุ้นที่ไม่โดนพวก ไม่โดนผลกระทบโควิด -19 เนี่ยอย่างจะเห็นก็อาจจะเป็นหุ้นที่ defensive นะครับอย่างเห็นเช่นพวก กลุ่มโรงไฟฟ้าหรือว่ากลุ่มมือถือนะครับก็หลังๆก็เริ่มที่จะ perform ได้ดีตลาดพูดง่ายๆก็คือตลาดผันผวนเขาผันผวนน้อยนะครับสำหรับในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาหรืออาทิตย์นี้นะครับตลาดก็ shift ไปอีกแบบหนึ่งนะครับคือหุ้นที่ไม่ได้รับผลกระทบจากโควิดขึ้นไปเยอะละตอนนี้เขากลับมาดูหุ้นที่ได้รับผลกระทบจากโควิดแต่ลงเยอะนะครับก็มี rebound ขึ้นมานะครับแต่ในส่วนของเดือนเมษาเนี่ยเรายังคิดว่าตลาดยังอยู่ในช่วงผันผวนอย่างที่ฝ่ายกลยุทธ์เราบอกนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเลือกหุ้นในลักษณะที่เป็น defensive นะครับหรือหุ้นที่ได้รับประโยชน์จากโควิดนะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยเราจะเลือกแอป ตัวของ DTAC นะครับแล้วก็ตัว CPF สำหรับอีกตัวหนึ่งที่เลือกเป็นพิเศษนะครับเป็นกลุ่ม property จริงๆกลุ่ม property เนี่ยเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากโควิดทางอ้อมนะครับพูดง่ายๆว่าเวลามีเรื่องนี้เนี่ยคนก็ไม่มีกระจิตกระใจไปซื้อบ้านหรอกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการทำ marketing ก็ต้องหยุดไปเพราะฉะนั้นยอดจองเนี่ยมันก็จะหายไปเดือนมีนาเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเป้าจองที่เขาลองวางไว้เนี่ยมันก็ไม่เหลือครับมันก็ต้องปรับลดลงแต่ที่ผมจะนำเสนอตัววันนี้เนี่ยเป็นตัว AP นะครับจริงๆแล้วตัวนี้ เป็นตัวที่เราชอบมาตลอดเพราะว่าเขาขายของเนี่ยของมีคุณภาพยอดจองที่ผ่านมาค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นเรามองว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเขาก็น่าจะมีโครงการที่เมื่อโควิดหายไปลูกค้าก็จะกลับมาได้ที่อีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีของอยู่บนหน้าตักเยอะบริษัทร่วมเขาเก่งมากครับขายโครงการแล้วรอโอนปีนี้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะสามารถประคองผลประกอบการให้ลดลงแค่ 15% สำหรับปีหน้าถ้าทุกอย่างปกติเขาจะกลับมาเติบโต 14% มองราคาหุ้นเนี่ย รับรู้ผลกระทบโควิดไปมากนะครับอันนี้เราปรับประมาณการลดลงมาเนี่ยประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับจากเดิมที่เราคิดว่ามีการเติบโตจากปีที่แล้วเนี่ยกลายเป็นลดลง 15% กระทั่งประมาณการแบบนี้เนี่ยราคาหุ้นปัจจุบันซื้อขาย P 3-4 เท่าเท่านั้นนะครับ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ย P ในอดีต10 เท่านะครับ เฉลี่ย10 ปีในอดีตนี่ 6-7 เท่าเพราะฉะนั้นต่ำมากนะครับ แล้วก็ยังไม่ขึ้น XD นะครับสำหรับเงินปันผลสำหรับปี 62 ที่ 40 สตางค์ถ้าดูราคาหุ้นเนี่ยในช่วง 3-4 วันนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ นักลงทุนหลายกลุ่มอาจจะมามองว่าเขาเริ่มเป็น เหมือนกับลักษณะที่เฮ้ยยังมียิวดีอยู่นะยิวปีที่แล้วยังไม่ขึ้น XD 10% ถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ดีเนี่ยเขามีเงินปันผลที่รอเราอยู่ 40 สตางค์นะครับขึ้น XD น่าจะต้นเดือนพฤษภานะครับแล้วก็ปันผลปี ในปี664นะครับก็ยังมีรออยู่ประมาณสัก 9% เพราะฉะนั้นเหมือนกับราคาตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นในเชิง value investor เนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับเราก็ยังแนะนำในเชิงว่าหุ้นถูกแล้วก็มีปันผลปีที่แล้วประคองอยู่นะครับแนะนำซื้อนะครับในส่วนของ AP ราคาพื้นฐานมองไว้ที่ 6.60 บาทนะครับ สำหรับตัวถัดไปนะครับอีก2ตัวก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคือเป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์นะครับจากโควิดนะครับเดี๋ยวขอเชิญ CPF นะครับ
ค่ะก็ในตัวของ CPF เองเนี่ยต้องบอกว่าตัวผลประกอบการเนี่ยใน quarter 1เนี่ยคาดว่าน่าจะยังดีนะคะปัจจัยที่มองว่ายังเป็นดีต่อเนี่ยก็คือในเรื่องของราคาเนื้อสัตว์นะคะที่ยังทรงตัวในระดับที่สูงนะคะทั้งในไทยและก็ต่างประเทศนะคะหนุนให้ตัวการดำเนินงานเนี่ยฟื้นตัวอีกทั้งในไตรมาสหนึ่งเองเนี่ยต้องบอกว่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงด้วยส่วนหนึ่งนะคะก็จะมีผลกระทบ มีผลบวกนะคะทำให้ตัวผลประกอบการดีขึ้นนะคะสำหรับตัวโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ย อาจจะมีบ้างนะคะที่ส่งผลในเรื่องของกำลังซื้อให้หดตัวนะคะแต่เนื่องจากมองว่าตัวอาหารเนี่ยยังเป็นสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีพนะคะทำให้ตัวการขายเนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างดีนะคะโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นตัวready to eat นะคะตามพวกCP ที่ขายในเซเว่นนะคะที่ตรงนี้จะมีตัวส่วนที่ทำให้มันดีขึ้นนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่ กล่าวไปเมื่อหลายสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนหน้าเนี่ยก็คือการซื้อ Tesco Lotus นะคะก็ CPF เนี่ยก็จะได้เข้าไปร่วมเป็น1ใน3ของในกลุ่ม CP Group นะคะที่เข้าไปซื้อ Tesco Lotus นะคะทั้งในไทยแล้วก็มาเลเซียนะคะถามว่าตรงนี้เนี่ยจะส่งผลบวกต่อ CPF ในแง่ของการขายอาหารสดเนี่ยเข้าไปใน Lotus มากขึ้นนะคะเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยการขายอาหารสดเข้าไปใน Lotus เนี่ยยังมีสัดส่วนที่ค่อนข้างน้อยนะคะหากเทียบกับ ตัว รายได้รวมของทาง CPF เองนะคะแล้วก็โมเดลนี้ต้องถือว่าเป็นโมเดลที่คล้ายๆกับทางที่ตอน ทาง CPO เนี่ยได้ซื้อแมคโครเข้าไปนะคะสิ่งหนึ่งที่จะทำให้สามารถรับรู้ได้เลยเนี่ยเนื่องจากว่าปัจจุบันตัว Lotus เองเนี่ยก็มีกำไรนะคะ CPF ก็สามารถรับรู้ส่วนแบ่งกำไรได้ทันทีนะคะจากการแม้ว่าจะมีตัวหนี้เพิ่มขึ้นจากการกู้ไปก็ตามนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าตัว Tesco Lotus เนี่ยมีกำไรนะคะก็จะรับรู้ส่วนแบ่งได้ทันทีนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็รอให้ดีลนี้เนี่ยจบแล้วก็คิดว่า อาจจะรออีกสักพักหนึ่งหลังทุกๆอย่างคลี่คลายลงนะคะตัว CPF เนี่ยก็ทางฝ่ายแนะนำซื้อนะคะราคาพื้นฐานก็คือ 34.50 บาทค่ะ
ค่ะในส่วนของตัว DTAC นะคะก็ DTAC เองนะคะก็ถือเป็นหุ้นอีกหนึ่งตัวนะคะในกลุ่มสื่อสารนะคะที่ถือว่าก็ได้อานิสงส์บวกนะคะจากทางด้านโควิด -19 นะคะที่จะช่วยหนุนในส่วนของปริมาณการใช้งานเพิ่มขึ้นนะคะที่ก็สอดรับกับมาตรการนะคะ work from home ที่ทางรัฐบาลได้สนับสนุนให้มีการทำงานจากที่บ้านนะคะ ซึ่งตรงนี้เองนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัว DTAC หรือว่าตัวกลุ่มอื่นๆในหุ้นกลุ่มสื่อสารนะคะก็ถือว่าค่อนข้างได้รับผลประโยชน์นะคะซึ่งในส่วนของตัวมาตรการที่มีทางกสทช.มีการให้ช่วยเหลือนะคะก็ได้มีการประกาศเพิ่มเติมนะคะในส่วนของตัวการเพิ่มฟรีในส่วนของอินเทอร์เน็ตนะคะรวมไปถึงในส่วนของตัวบรอดแบนด์นะคะที่ล่าสุดก็ได้เคาะออกมาแล้วนะคะที่ว่าจะให้ในส่วนของการสนับสนุนนะคะในส่วนอินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้น10กิกะไบต์นะคะแล้วก็รวมไปถึงตัวเน็ตฟรีบรอดแบนด์ที่จะเพิ่มขึ้นในส่วนของตัวดาวน์โหลดนะคะซึ่งตรงนี้เองก็น่าจะเป็นปัจจัยที่จะช่วยหนุนในส่วนของตัวการใช้ปริมาณ usage แล้วก็ส่งผลต่อผลดำเนินงานที่ดีขึ้นได้นะคะในส่วนที่2นะคะในส่วนของตัว DTAC นะคะเรามองในเรื่องของตัวธุรกิจบรอดแบนด์ถึงแม้ภาพตัว DTAC เองเนี่ยจะไม่ได้ประกอบในส่วนของธุรกิจบรอดแบนด์นะคะแต่หากเรามาลองเทียบดูกับในส่วนของจำนวนผู้ใช้นะคะ จะพบว่าในส่วนของธุรกิจมือถือเองเนี่ยยังมีจำนวนผู้ใช้เนี่ยในสัดส่วนที่ค่อนข้างมากนะคะอยู่ที่ประมาณ93ล้านเลขหมายนะคะในขณะที่ในส่วนของตัวบรอดแบนด์เองเนี่ย ผู้ใช้รวมทั้งประเทศนะคะยังอยู่ที่8ล้าน ครัวเรือนนะคะซึ่งตรงนี้เองในส่วนของตัวการได้รับอานิสงส์ดังกล่าวนะคะก็น่าจะเบนเข็มไปทางในส่วนของตัวธุรกิจของโมบายมากกว่านะคะในขณะที่ของธุรกิจบรอดแบนด์เองเนี่ย การแข่งขันในปัจจุบันก็ถือว่าค่อนข้างเดือดนะคะมีการให้ส่วนลดของราคามากขึ้นนะคะก็มีการแข่งขันที่รุนแรงแล้วก็กดดันในส่วนของตัว ARPU แล้วก็เป็นเหตุผลหลักนะคะที่จะกดดันในส่วนของ ภาพรวมของ ARPU รวมแล้วก็ไปถึงผลดำเนินงานบริษัทได้นะคะซึ่งตรงนี้เองในส่วนของ DTAC ซึ่งไม่ได้มีในส่วนของธุรกิจบรอดแบนด์ก็จะปลอดภัยจากตรงนี้ค่ะ และ3นะคะในส่วนของตัวราคาหุ้นเองนะคะก็ถือว่ามีการปรับตัวลงมาค่อนข้างมากนะคะจากแรงเทขายที่ทางด้านกลยุทธ์ได้พูดออกไปนะคะซึ่งในส่วนของตัวราคาเองเนี่ย ได้มีการถ้าเมื่อเปรียบเทียบกันกับช่วงที่ผ่านมานะคะถือว่าราคาได้มีการลงไปเทสต่ำกว่าระดับ30นะคะซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะ downside ค่อนข้างที่จะต่ำมากแล้วนะคะในส่วนของตัว risk ที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ดีค่ะด้วยราคาที่ยังเติบโตเพิ่มขึ้นมาปรับเพิ่มขึ้นมานะคะจากการที่ ได้รับอานิสงส์ดังกล่าวนะคะรวมไปถึงในส่วนของตัวราคาพื้นฐานนะคะที่ยังคงมี upside นะคะแล้วก็มีแรงเก็งกำไรจากในส่วนของมาตรการรัฐที่เกิดขึ้นนะคะก็ทำให้ในส่วน DTAC เนี่ยยังคงเป็นหุ้นที่ยังคงน่าสนใจนะคะโดยเราให้ในส่วนของราคาพื้นฐานไว้อยู่ที่50 บาทนะคะก็แนะนำซื้อค่ะ
ครับก็จบไปสำหรับพื้นฐานเราเลือก3ตัวนะครับแต่เราคิดว่า ในเดือนเมษาก็จะบรรยากาศแบบนี้ครับหุ้นก็อาจจะสวิงขึ้นสวิงลงนะครับเราก็คิดว่าต้องตามข่าวไปแต่ว่า คิดว่าทางของเรานี่เราก็คิดว่ามองพวกเรื่องโควิดนี่น่าจะมีพีคๆในเดือนเมษาใช่ไหมครับคุณ
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็ยังคิดว่า
ผมก็คิดว่าใกล้ๆละใกล้ๆน่าจะค่อยๆคลี่คลายละเพราะตอนนี้มันไหลไปที่อเมริกายุโรปนะครับก็ยังเป็นอะไรปัจจัยที่รบกวนหุ้นอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้องเตรียมรับมือกับความผันผวนที่มีค่อนข้างเยอะในเดือนนี้นะคะแล้วก็หุ้นที่เรา
ก็เดี๋ยว ครับ
recommend ไปเนี่ยก็หาจังหวะในการเข้ามาเก็งกำไรได้นะคะซึ่งเรามองว่าธีมมันก็น่าจะยังคงได้อานิสงส์จากตัวสถานการณ์ด้วยนะคะส่วน AP ของพี่ต๊อกนี่ก็มีเรื่องของ dividend ด้วยใช่ไหมคะที่กำลังจะขึ้น
ครับ
X อยู่นะคะในเดือนหน้านะคะเดือนพฤษภา
ครับ ขึ้น X ต้นเดือนหน้าครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะยังพอไหวสำหรับ defensive แล้วก็ในแง่ของหุ้นที่ได้ประโยชน์นะคะอันนี้ก็จะเป็นหุ้น3ตัวที่เราฝากเอาไว้นะคะสำหรับเดือนเมษายนนะคะแล้วก็ติดตามตัวสถานการณ์แล้วก็ stay safe นะคะสำหรับนักลงทุนทุกท่านนะคะจากเรื่องของโควิดนะคะยังไงเราฝากเอาไว้3ตัวแล้วก็เราพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ วันนี้เราสวัสดีก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ